หวัดดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน มาพบกับช่องบ่าวสิทธิ์ Channel เหมือนเดิมพี่น้อง พี่น้องรับชมในประเทศต่างประเทศ มากินข้าวบ่าวสิทธิ์หลาวว่าพี่น้อง มาเลย บ่าวสิทธิ์แกงไรพี่น้อง มาเลย ข้นๆ พี่น้องเอ้ย คั้วลูกปลาพี่น้องเอ้ย คั้วลูกปลาเลย ตัวแดงๆ เลยพี่น้อง คั้วลูกปลา แล้วก็ทอดหมูสามชั้นพี่น้อง ทอดหมูสามชั้น ผักหน่อบ่าวสิทธิ์กันเนี่ยมีไอ้แตง ไข่เค็ แล้วก็หัวบก แล้วก็ยอดไตลอย ยาอ้อย แล้วก็อันนี้ผักอะไรก็เป็น ผักแพ้ว ผักแพ้ว ผักแพ้วพี่น้อง กะตอพี่น้อง นี่ตอ พี่น้องอย่าลืมนะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวสิทธิ์กันนะพี่น้องนะ เพื่อเป็นกำลังใจในทำคลิปต่อไปพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง FC ทั้งใหม่ทั้งเก่าและที่คนไม่ติดตามที่ติดตามบ่าวสิทธิ์กันนะ ขอบคุณ ขอบคุณอีกครั้งพี่น้องเอ้ย ที่คอยซัพพอร์ตบ่าวสิทธิ์ตลอดเรื่อยมา มาจ้ะพี่น้องกินกันเลย เลยพอดี บ่าวสิทธิ์ก็ไม่กินข้าวทีกันพี่น้อง แกงคั้วลูกปลา ลูกเต้าก็เหยียบภาษานู้นก็ภาษาลูก คั้วลูกหยกพี่น้อง คั้วลูกหยกอันพี่น้อง คั้วลูกหยก ภาษากลางไม่รู้เขาเรียกอะไร แต่ว่าบ้านเราคั้วลูกปลา คั้วลูกหยก คั้วลูกหยก ของอะไร ผักแพ้วใช่ไหม ผักแพ้วนี่ไหม เคยกินเทียบพี่น้อง ก็กินอย่างเก็บ หอมลงพี่น้อง น่ากินหมด เข้ากันเลยครับ คั้วลูกปลานี่พี่น้อง ผักแพ้วนี่ ไม่เคยกินเทีย แต่ถ้านอกลาบนอกไรก็คงหรอยอยู่ อันนี้อร่อย คั้วลูกปลาเข้าเลย ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย ไปด้านนั้นเดี๋ยว หมูสามชั้นต่อพี่น้อง กินนะหมูสามชั้น โอ้ ผักแพ้วนี่ร้อนๆ ของเลยนะ หอมมาก เนี่ยเกิดขึ้นครั้งแรก ผักแพ้ว ในชีวิตไม่เคยกินเนี่ย เราดูตามหัวเนี่ย หน้าไม้ไม่รู้เนาะ บอกให้เจอมาเนี่ยใหญ่ หรอยๆ เลยพี่น้องเอ้ย คั้วลูกปลา ข้นๆ ผักแพวหน่อ หรอยพี่น้อง เนี่ย ครั้งแรกบ่าวสิทธิ์คือกินผักแพวนี่พี่น้อง เห็นในคลิปที่เขากินกัน เขาเหนาะยำ เหนาะลาบ เหนาะไรได้ เหนาะได้ทุกอย่าง ก็ไปเดินลัดๆ เดี๋ยวที่มันใกล้วัน คนมันเดียว ก็ลองเจอเลย ติดหญ้าเหมือนกันพี่น้อง <laughs> ติดหญ้าเหมือนกัน คั่วตัวถือวิ่งเลยพี่น้องเอ้ย ลูกไป โอ้ย ยานเป็ดๆ เลย เด็กก็จำกายกินพี่น้อง แต่ว่าบ่าวสิทธิ์ชอบคั่วลูกปลานี่ ปีในกินครั้งเดียวเนี่ย เนี่ยกินกับหน้ากุ้นมาเนี่ย เขาไปตู้ตามป่าจองน้ำได้ไหม ทอดหมูสามชั้นก็ได้นะครับพี่น้องเออ ได้ครับ หรอยหวาเพื่อนกันแล้วพี่น้อง ผักแพวนี่ กินครั้งแรกอร่อยเลย ติดใจเลยพี่น้อง ยังไม่เจอมาแล้ว มันหอมอยู่ ผักแพว ผักแพว น่าว่าอยู่ตามแม่นาพี่น้อง เราก็ไม่เคยเห็นมาอยู่ตามแม่นานะ ก็บอก บ่าวสิทธิ์ชอบเหนาะผักบ้านๆ แบบนี้เนาะ แต่ก็แค่นี้ผักบัวมันปลูกมันมาขายกันนะ แต่ปลูกบ้านๆ บ่าวสิทธิ์ซื้อ แต่ว่าอันนั้นไม่เจอยามา ลองเลยต่อสักเม็ดดิไหม อิ่มแล้ว ทางอาจารย์เติบ หรอยพี่น้องเออ เอากินได้แรงอก เห็นไหม ไม่บ่าวสิทธิ์ตั้งนะพี่น้อง ได้แลเห็นอยู่ ไฟเม็ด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  ได้เปิดตัวที่สองเลย ไม่เตรียมหน้าอกละ แลไม่เห็นไฟ หรอยเนาะ แกงคั้วปลานี่หรอยครับ ได้หรอก ถูกปะลงจูได้ไหมเนี่ย <laughs> โดนอ้าวหัวเลยตากล้อง เพราะว่าถูกปะลงจู อิ่มพี่น้อง อย่าบอกใคร ผักแพวนี่หรอยน้องเออ บ่าวสิทธิ์อิ่มแล้วพี่น้อง ได้แรงอกพี่น้องเออ เอานะครับพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวสิทธิ์กันนะพี่น้องนะ เพื่อเป็นกำลังใจจะทำคลิปต่อๆ ไปพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณ FC อีกครั้งและทั้ง FC ใหม่ FC เก่า คนไหนที่ไม่ติดตามบ่าวสิทธิ์ ช่วยติดตามบ่าวสิทธิ์กันนะพี่น้องนะ ครับ คลิปนี้ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรง มีความสุข รวยเงินรวยทอง อย่าเจ็บอย่าไข้ อย่าจนพี่น้อง ขอให้รวยๆ ยิ่งๆ ขึ้นไป ทั้ง FC ใหม่ FC เก่า ทั้งคนที่ไม่ติดตามทีพี่น้อง คลิปนี้บ่าวสิทธิ์ขอตัวลาไปก่อน ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับพี่น้อง